สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคนวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ สำหรับ เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันแต่มัดรวมท่านจะสามารถใช้ได้ทุกรอบนะคะทุกคนก็คือห้ารอบ นี่เองนะคะทุกคนหรือจะเอาไปใช้กับนอยตัวอื่น มี เอฟ ซี ของใจที่ติดตามกันมานานท่านเอาตัวเด่นรวมนะคะไปใช้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็แล้วแต่มือดอกพี่น้องบางมือกับเขาบางมือกับหลุดนะคะทุกคน สำหรับวันที่หนึ่งนะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นอยเฉพาะกิจใจได้หนึ่งและศูนย์นะคะ มาหกศูนย์แปดหนึ่งสามมาทั้งหนึ่งและศูนย์เลยคู่ด้านบนหลุดมัดรวมมาหนึ่งเลขเด่นประจำวันมาหนึ่งนะคะ หน่วยกระชากใจให้หกและห้ามาสามเก้าแปดเจ็ดหกนะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะ นะคะหกมาทุกคนเจ็ดหกหกเจ็ดมัดรวมมาเก้าเข้าคู่มัดรวมแปดเก้าเก้าแปด มัดรวมมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะทุกคนวันนี้เก้าแปดแปดเก้า นอยพิเศษหนึ่งและศูนย์วันนี้ก็ถือว่าเดินดีพอใช้ได้นะคะทุกคน จะดูผลผิดเนาะค่ะมาเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดทุกคนค่ะศูนย์บริมามาแต่หนึ่งพี่น้องมาคู่ตัวเจาะมัดรวมด้วยนะคะทุกคนค่ะก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะคู่ตัวเจาะเด่นแยกด้วยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตรงกันเนาะค่ะทุกคนน้อยปกติให้เจ็ดและหกหลุดกับทุกท่าน มาหนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์มัดรวมมาเก้าทั้งสองเด้งวันนี้เก้าไหลดีอยู่นะคะทุกคนถ้าสังเกตเนาะพี่น้องหนึ่งกับเก้ามาอยู่นะคะทุกคน หนึ่งกับหกหกมาหน่อยเดียวนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน นอย วี ไอ พี นะคะใจให้ห้าและสี่มาศูนย์เก้าศูนย์สี่สี่ทุกคนสี่มาสองเด้งความเป็นไปได้วันนี้มาเลขเบิ้ลแต่ไม่มาสองนอยนี้นะคะทุกคนมามาเบิ้ลนอย วี ไอ พี เนาะค่ะทุกคนค่ะ อ่า รูดเบิ้ลก็ไม่รู้ว่าจะได้กันหรือเปล่านะคะทุกคน นอย วี ไอ พี นะคะทุกคนเก้ามัดรวมมาเก้าศูนย์มาอีกครั้งพี่น้องเมื่อนี้เก้าไหลสามน้อยพุดเด็กค่ะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่สองนะคะทุกคนค่ะวันที่สองจะเอาผลการออกรางวัลวันที่หนึ่งมาสี่ตัวบนนอยปกติห้าหนึ่งสามเก้านอยพิเศษศูนย์เจ็ดสามเจ็ดนอย วี ไอ พี หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เอามาบวกกันพี่น้องห้าบวกหนึ่งบวกสามบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสามบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือสี่สิบสี่นะคะทุกคนบวกหนึ่งได้สี่สิบหกนะคะจะจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสี่สี่หนึ่งถึงสี่สี่เก้า สี่ห้าหนึ่งถึงสี่ห้าเก้า สี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้านะคะเดี๋ยวใจดูก่อนทุกคนว่าเมื่อวานนี้สามตัวเข้าไหม สามตัวเมื่อวานนี้หลุดหมดทุกหน่อยบ่เขาจักหน่อยพี่น้องคะแล้วแต่มือพี่น้องบางมือก็เขาดีบางมือก็หลุดเบิดมีจัดนะคะทุกคนสามตัว หรือสองตัวก็แล้วแต่ดวงของเรานะคะทุกคนสี่ห้าหนึ่งเออสี่ห้าหกนะคะทุกคนคะ ใจจะมาจับ สองตัวก็คือสี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเนาะพี่น้องสี่สิบห้าคือผลรวมลบหนึ่งได้สี่สิบสี่บวกหนึ่งได้สี่สิบหกเด้อพี่น้อง ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าก็คือห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะทุกคนบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดพี่น้องอัน เนี่ยค่ะทุกคน คู่คู่ผลรวมนะคะทุกคนค่ะก็ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันพี่น้องแต่ว่าให้มาดูตัวเด่นเนาะพี่น้องสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทีนี้ สี่หนึ่งถึงสี่เก้าเจมักสี่สองพี่น้องค่ะสี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้าชอบคู่ตัวไหนไปกลับด้วยนะคะหกเจ็ด หกแปดทุกคนตามนี้ ทีนี้มาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบของทุกท่านนะคะนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่สามและสอง กาชาดเก้าและแปดทุกคนคะพิเศษหกและห้า ปกติสองและหนึ่ง วี ไอ พี แปดและเจ็ดวันนี้จากสังเกตตัวเดตัวเด่นนะคะทุกคน ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลไม่มีถ้าใครชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้นะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเจาะเนาะพี่น้องเฉพาะกิจสามสองกาชาดเก้าแปดพิเศษหกห้า V ปกติสองหนึ่ง วี พี แปดเจ็ดนะคะ เฉพาะกิจ สี่สอง ห้าสอง หกสอง สี่สาม ห้าสาม หกสาม กาชาดเก้าและแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้านี่คือคู่ตัวเจาะนะคะ พิเศษ หกกับห้า สี่ สี่ห้า ห้าห้า หกห้า สี่หก ห้าหก หกหกนะคะปกติสองและหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง หกสองนะคะ วี ไอ พี แปดและเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่แปด ห้าแปด หกแปดวันนี้เลขกระจายอยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮาก็มักบ่คือกันดวงคนเฮาก็บ่คือกันนำพี่น้อง ทีนี้นะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขแปดทุกคน เลขมัดรวม เรามาดูกันว่าทุกท่านจะชอบเลข คู่มัดรวมไหมคู่มัดรวมมีหกคู่ต่อวันนะคะทุกคนนั่นก็คือ หนึ่งกับแปดนะคะ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่แปดห้าแปดหกแปดขอให้ เอฟ ซี โชคดีถ้าชอบ นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้ท่านทำแบบนี้หน่วยเฉพาะกิจสามและสองมัดรวมหนึ่งและแปด สามสองสองสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามแปดแปดสาม สองสามสามสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสองนะคะแต่ ก่อนที่ท่านจะทำแบบนี้ให้ท่านดูหน่อยเฉพาะกิจกับหน่อยกาชาดก่อนพี่น้องมันคือน้อยวัดดวงนะคนหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดทุกคนจะเข้ามาตอนแรก จะตามเด่นแยกหรือตามคู่ด้านบนหรือตามคู่มัดรวมคือหน่วยวัดดวงของทุกคนนะคะ ถ้าหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดเริ่มมาในคู่ด้านบนหรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันทุกคนก็ไหลตามได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้ เจจะพาทุกคนมาสังเกตฮานอยเนาะค่ะทุกคนสังเกตไปด้วยกันนะคะ มีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านหลังจากต่อไปนี้นะคะทุกคนได้แล้วให้หยุดนะคะทุกคนใจอยากให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้ตามต่อนะคะทุกคนคะ เราไม่สามารถว่าทางข้างหน้ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะทุกท่านมาดูกันค่ะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองและเจ็ด เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะเลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะพี่น้องเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะคะ สองมิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมาค่ะทุกคนมาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดอย่างที่ใจบอกคือนอยวัดดวงทุกคน <laughs> ท่านจะตามสองนอยนี้หรือท่านไม่ตามให้ทุกคนดูว่าตัวเด่นมาไหมตัวเด่นมาไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย วี ไอ พี คู่ด้านบนคู่ตัวเจาะมาหรือไม่นะคะ ถ้าเจาะมาไหลต่อมาได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าสามนอยนี้หรือสองนอยนี้หลุดหมดนะคะให้ทุกคนมาดูว่า ตัวเด่นนะคะหลุดหมดนะคะให้ทุกคนมาดูว่าสองกับเจ็ดเลขเด่นประจำวันมาไหมหนึ่งกับแปดมัดรวมมาหรือไม่มาหรือไม่นะคะตัวไหนไหลตามตัวนั้นถึงนอย วี ไอ พี เลยแต่ถ้าสามนอยนี้หลุดหมดนะคะเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะสองกับเจ็ดก็หลุดมัดรวมหนึ่งกับแปดก็หลุด เอฟ ซี ขาไม่ต้องตามนะคะถามว่าทำไม โอกาสเข้ามันมีนะคะทุกคนโอกาสหลุดมันมากกว่านะคะด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีเนาะพี่น้องก็ ขอให้ทุกคนมีสติในการรับชมทุกทุกคนทุกทุกวันนะคะทุกคนค่ะอย่างที่ใจว่านะคะฮานอยนี่จะหยุดไม่ได้เลยสำหรับใจจะหยุดลงหุ้นกับลาวบางตัวเนาะค่ะทุกคนหุ้นทุกหุ้นนี่จะหยุดลงเลยนะคะแต่ฮานอยนี่จะทิ้งไม่ได้จะห่วง เอฟ ซี ที่ตามมานานนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับฮานอยวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ